สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคลาภหล่นใส่ 3 ราศีนี้ดียาวยันสิ้นปี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปยาวไปจนถึงสิ้นปี 66 นี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้วิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ เตรียมตัวไว้ให้ดีค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หากใครจดจดจ้องจ้องอยากจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสสมหวัง หากใครว่างงานแล้วจะหางานใหม่ ก็มีโอกาสได้งานสมใจ หากใครติดต่องานเสนองาน จะมีโอกาสติดต่องานสำเร็จ ยิ่งเป็นงานจากที่ไกลๆ เช่น ต่างจังหวัด ต่างประเทศเลยก็จะยิ่งดีมากๆ การเจรจางานค่อนข้างง่าย ไม่ค่อยติดขัด หากตอนนี้ใครกำลังลุ้นกับอะไรสักอย่าง ก็ขอให้เตรียมตัวฉลองได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามา หากเปิดร้านเปิดกิจการใหม่ แน่นอนนะคะ ว่าเวลางานเยอะขึ้นก็จะเกิดปัญหาการสะสางงานไม่ทัน จนเกิดปัญหาดินพอกหางหมู ทางที่ดีควรจะรีบสะสางงานตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็ยิ้มรับกับงานก้อนมหึมาที่กำลังจะถาโถมเข้ามาในไม่ช้านี้เลยค่ะ สำหรับเรื่องที่ดีที่สุดของชาวราศีพฤษภก็คือ เรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ หากใครเงินกำลังฝืดเหมือนรถที่ไม่ได้เติมน้ำมัน ก็เตรียมตัวเฮได้เลยค่ะ เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภทั้งทางตรงทางอ้อมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากใครวางแผนในเรื่องของการลงทุน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้ใส่เกียร์เดินหน้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าดวงกำลังอยู่ในช่วงที่ดี มีโอกาสได้กำไรจากการทำธุรกิจมากๆ แม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากก็ตาม แต่ก็ไม่อาจทำให้การเงินสะเทือนได้แต่อย่างใดค่ะ ใครมีคู่แล้วช่วงนี้จะยังงงๆกับเรื่องของการทำงาน งานเยอะ งานยุ่ง เหมือนงานมันเข้ามาสิงในหัวใจ จนไม่มีที่ว่างให้คนรักเข้าไปยืน เรียกว่าชีวิตนี้ได้มอบให้กับการทำงานไปแล้ว เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก ความสัมพันธ์รักมันเลยห่างเหินมากๆ ทางที่ดีให้หาเวลาว่างให้กับคนรักบ้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนโสดโดยไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนใครโสดอยู่ค่ะ จะมีเรื่องของความรักวนเวียนไปมาในชีวิตตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะ เหมือนจะมีคนคุยๆ แต่ก็ยังไม่เรียกว่าคนรัก เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เป็นช่วงที่ยังคงดู เป็นการคุยแบบลองคุย ไม่ได้เปิดเผย ไม่มีสถานะ ยังไม่ถึงขั้นจริงจังก็เท่านั้นเองนะคะ และแล้วก็มาต่อกันที่ราศีที่2เลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ตั้งแต่นี้ไปจะมีพายุงานถาโถมเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตจะวุ่นวายกับเรื่องของการงาน เพราะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง งานหนัก งานเหนื่อย มีงานเข้ามาตลอด เรียกว่าชีวิตและจิตใจได้มอบให้กับการทำงานไปแล้วค่ะ ทำงานจนหัวหมุน ซึ่งความสำเร็จก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ โดยระหว่างการทำงานจะมีเรื่องจุกจิกยุ่งยากอยู่บ้าง เรียกว่าต้องอดทนลูกเดียวเลยนะคะ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์งานดี เงินดี พองานมาก เงินก็ย่อมมากตามไปด้วยค่ะ แถมยังมีโอกาสได้ลาภจากการเสี่ยงดวงอีกต่างหากนะคะ ทางดีๆก็คือให้ใจเย็นๆ อย่าทุ่มหมดหน้าตัก ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารหลัก ส่วนเรื่องของรายจ่ายก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ ออกแนวน้ำซึมบ่อทราย คือจ่ายออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ยังไม่ถึงขั้นจะเป็นปัญหาอะไรค่ะ ใครมีคู่แล้วความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีไม่มีปัญหา แต่ให้ระวังเรื่องของการเผลอวอกแวกมองคนอื่น แต่ถ้าพยายามหักอกหักใจก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ใครโสดอยู่จะมีคนเข้ามารักมาชอบนะคะ เพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะมีโอกาสได้เจอคนมากมาย แต่ยังไม่ตกลงปลงใจกับใคร เพราะว่าหัวใจคุณคิดวนเวียนแต่กับเรื่องงาน เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว จนทำให้ไม่มีกระจิตกระใจคิดถึงเรื่องความรัก เลยทำให้ชวดความรักในช่วงครึ่งปีหลังนี้ไปโดยปริยาย ส่วนใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนก็มีสิทธิ์จะรีเทิร์นความรักความสัมพันธ์อีกครั้งด้วยค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชาวราศีกุมต้องเผชิญหน้ากับความวุ่นวายพอสมควร เพราะงานยุ่งงานเยอะ จะมีงานอะไรก็ไม่รู้เข้ามาให้ต้องรับผิดชอบเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวง ชาวราศีกุมต้องเหมาทำเองยกเข่ง เพราะฉะนั้นให้วางแผนการทำงานให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเกิดอาการทำงานไม่ทัน จนต้องปั่นงานแบบหามรุ่งหามค่ำ หากใครกำลังมองหาตัวช่วยก็บอกได้เลยว่า งานนี้ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าพวกเขาจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะให้ได้แค่กำลังใจ ส่วนการลงมือทำงานจริงๆ คุณต้องทำเองเกือบหมดค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งถอดใจจนภาวนาให้ปี 66 นี้หมดไปไวๆ เพราะว่าจริงๆแล้วงานเยอะ แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ โดยการงานจะเริ่มฉายแววความสำเร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ งานอะไรที่รอคอยก็จะสำเร็จในช่วงนั้น แถมยังมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานไหนที่ทำในตอนนั้นก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักกันไปก่อนนะคะ อยากจะบอกให้ดีใจเลยว่าดวงของชาวราศีกุมตั้งแต่นี้ไป มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่กับเขาเหมือนกันค่ะ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้2ทางคือ ลาภจากการทำงาน และลาภจากการเสี่ยงดวง เรียกว่าดวงการเงินดีมากๆ แต่อาจต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะดวงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน ที่อยู่อาศัย ทางที่ดีให้สำรองเงินเอาไว้ในกระเป๋าจะทำให้อุ่นใจได้มากที่สุดเลยนะคะ ปกติแล้วชาวราศีกุมเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แต่ช่วงนี้เสน่ห์แรงขึ้นแบบ10เท่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในสถานะมีเจ้าของ ต้องระวังหัวใจให้ดีๆ เพราะจะมีคนเข้ามารักมาชอบอีก ทั้งๆที่รู้ว่าก็มีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าไม่ระวังอาจทำให้คนรักเกิดอาการระแวงได้ ระวังจะทะเลาะกันเพราะเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ส่วนใครโสดอยู่ข่าวดีก็คือ หลังจากนี้ไปคุณจะเสน่ห์แรงมากค่ะ มีแต่คนเข้ามาขายขนมจีบ แต่ขอให้ระวังให้ดีนะคะ เพราะในหมู่มวลคนที่เข้ามาเสนอขายขนมจีบนั้น จะมีพวกใจร้าย อยากจะมาขโมยหัวใจไปเล่นๆก็มี แต่ที่จริงจังจริงใจก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนค่ะ ค่อยๆเลือก อย่ารีบมอบใจให้ใครแบบทันทีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงโชคลาภ3ราศีมีเกณฑ์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปโชคลาภหล่นใส่ท่านยันสิ้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ